สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวปรับเสียงแป๊บหนึ่งนะครับฝาก ดูด้วยว่าเสียงเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็อยู่กันที่สเตเดียมวันนะครับ อยู่ที่สเตเดียมวัน หลังสนามกีฬานะฮะขณะนี้ก็เป็นเวลา 6:13นะฮะ แล้วก็ มีกลุ่มผู้คนนะฮะ ที่ ต้องการจะมาวิ่งนะฮะกับอาจารย์ชัชชาตินะโหเยอะนะเนี่ย หลายสิบคนเหมือนกันนะฮะ มาวิ่งนะฮะใส่เสื้อทำงานทำงานทำงานนะครับ แล้วก็ โหอาจารย์ชัชชาตินี่ก็ฟิต ฟิตมากเลยนะฮะ หุ่นดีกว่าผมเยอะเลย นี่นะครับเดี๋ยวไปฟังอาจารย์ชัชชาติกัน
เป็นเจ้าพ่อ
นี่ก็
ไม่ใช่เจ้าพ่อ
ดีPM 2.5ไม่เยอะใช่ไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่เยอะ
จะไปวิ่งกับเขาเหรอ
คือประมาณสัก20 องศานะครับ
วันนี้ผมวิ่งอยู่แล้วพี่
ก็เป็นวันดีครับที่เราจะเริ่มปี
เดี๋ยวไปวิ่ง
เออ
ใหม่ด้วยการ
อาจารย์ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยตามไป
โอเค
ทำงานนะครับ ก็พวกเราที่ยังอยู่ที่บ้านก็ ลองดูไลฟ์สดนะครับวันนี้คนมากันเยอะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะทุกคนที่มาเราให้ทำ ATK แล้วก็ ปลอดภัยครับแล้วก็ใส่หน้ากากวิ่งกันนะครับ ก็จะมีนักวิ่งหลายกลุ่มครับจาก ลุมพินีหลากหลายครับผมก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครบ้างนะแล้วก็มีทั้งวิศวะ รุ่นน้องรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
คนดูเกือบ150แล้วค่ะอาจารย์
ดีครับวันนี้เราจะวิ่งไหว้พระเก้าวัดนะครับเราก็จะออกจากจุดนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะวิ่งออกถนนพระรามหนึ่งข้ามสะพานกษัตริย์ศึกเลี้ยวซ้ายเขาเลี้ยวเสไปไหว้ พระนิรันตรายที่วัดเทพศิรินทร์ฮะเพื่อให้เราปลอดจากอันตรายต่างๆจากนั้นเราก็จะวิ่งกลับมาที่กำลังเมืองวิ่งขึ้นไป ถึงเลี้ยวขวาเข้า วัดสะเกศครับเราจะไปไหว้ พระบรมสารีริกธาตุที่อยู่บนยอดภูเขาทองนะจากนั้นเราก็จะไปอีกสองวัดคือวัดเทพธิดารามกับวัดราชดาเพื่อไปไหว้ปราสาทโลหะแห่งเดียวในประเทศไทยครับ นั้นเราก็จะวิ่งเข้าถนนพระสุเมรุนะครับแล้วก็ไปวัดบวรนิเวศ วัดที่มีพระสังฆราชมากที่สุดในประเทศไทยครับถึง4พระองค์นะครับแล้วก็ไหว้พระพุทธชินสีห์นะครับซึ่งมี พระบรมสารีริกธาตุของรัชกาลที่9บรรจุอยู่ที่ใต้ฐานพระพุทธชินสีห์ด้วยนะครับจากนั้นเราก็จะวิ่งไปตามถนนพระสุเมรุแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าวัดชนะสงครามครับเพราะว่าปีนี้เราต้องชนะสงครามทุกอย่าง ก็ไหว้พระวัดชนะสงครามเอาฤกษ์เอาชัยจากนั้นก็จะเลี้ยวขวาเข้าถนนราชดำเนิน ในแล้วก็ไปไหว้วัดพระแก้วนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลแล้วก็จะเลี้ยวเข้าถนนอัมสเตอร์ดัมแล้วก็ไป วัดโอ้วัดนี้ผมลืมชื่อวัดราชบพิตรวัดราชบพิตรครับวัดสมเด็จพระสังฆราชองค์ปัจจุบัน แล้วก็จากนั้นก็จะไปจบที่วัดสุทัศน์เพื่อให้เรามี vision มีวิสัยทัศน์ที่ดีในปีนี้แล้วก็จบที่เสาชิงช้าสัญลักษณ์ของกทมครับโอเคเดี๋ยวตามไปด้วยกันนะครับแล้วก็ท่านที่อยู่ที่บ้านก็จับไปกระโดดตบไปออกกำลังกายไปด้วยกันนะครับเพื่อต้อนรับปีใหม่เดี๋ยวดูบรรยากาศข้างหน้าก่อน
ของที่ไหน อ๋อของเพจอาจารย์เลยครับชัชชาติสิทธิพันธ์นี่ครับมี
บรรยากาศ
refresh refresh
บรรยากาศเป็นไงบ้างคึกคักดีนะอ่ะ
refresh แล้วมาฮะรับรอง
มากันตั้งแต่ 5:30
กด refresh ฮะ
นี่แล้วผมต้องให้สัมภาษณ์อะไรก่อน
ดึงลง
ภาพรวมก่อนนะอาจารย์
สัมภาษณ์รวมครับ
ได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ
พูดประมาณนะ
เดี๋ยวมีการถ่ายภาพรวม
เนี่ยเดี๋ยว พรุ่งนี้
นะก็เดี๋ยวเขาจะเริ่มแล้วนะฮะสวัสดีครับ
ใช่
สวัสดีฟิน ครับผม เอาเลยครับเอาเลยครับเนี่ยครับ
เอาเชิญเลยครับมาถ่ายรูปรวมมา
จะเช้าไปไหนนะฮะเดี๋ยวไปตามดูที่เพจชัชชาติก็ได้นะฮะ
ที่ระลึก
เราอยู่ที่ สยามสเตเดียมวันนะฮะ ก็เดี๋ยวจะออกวิ่งทันที 6:15 นะฮะ นี่นะฮะ ตามนี้นะฮะ ต้องหันไอ้นี่ไปด้านนู้นถ้าจะให้เสียงไปด้านนู้น
อ๋อไม่เดี๋ยว
เฮ้ยปีแล้วปีหก
จะเป็นคนพากไปฟัง
เอาวานแวนจะภาพไปใช่ไหม
ไลฟ์ฟัง
วิ่งเลยไม่ต้องพูดเลย
ได้ โอเคนี่นะครับ
เดี๋ยวสวัสดีปีใหม่พร้อมกันใช่ไหม1 2 3นะ1 2 3สวัสดีปีใหม่ครับ
ครับขออนุญาตครับ
เอายืนกันอกเดียวดีอ่ะ เอายืนกันอกหน่อย
ครับขออนุญาตทุกท่านนะครับขอครับ
เอ๊ะแล้วพี่ป๊อกไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวครับ1 2 3ใช้ภาพนะครับ
ป๊อกไม่กล้าลงมา
นี่ก็จะเริ่มแล้วนะฮะเนี่ย วิ่งเก้าวัดกับชัชชาติ1 มกราคม 2565นะฮะ จะเช้าไปไหนนะฮะ
มาแล้วเนี่ย
เมื่อคืนก็กว่าจะได้นอนก็
มาหน่อย
ตี 2อะไรเงี้ยนะฮะ
ไปอีกท่าหนึ่งครับขอท่าโชว์พลังหน่อย โชว์พลังนี้
เดี๋ยวไปดูได้ในเพจของคุณชัชชาติก็ได้นะครับ
ทำท่าโชว์พลังหน่อย ไปมา
ผมมาไลฟ์ให้ดูแค่สั้นๆแค่นี้นะครับ
ก่อนมา เอา1 2 3เอ๊ โอเค นะครับลงไปครับ